ข่าวประขั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมนูโฟกัสผี 100% แม้จะถูกโยงไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปก็ตามทีนะเมื่องานนี้คอบบี้เมนูกองกลางของฝั่งแมนยูยังคงดักแน่นกับเส้นทางนักเตะอาชีพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อให้ได้รับความสนใจจากหลายค่ายในยุโรปก็ตามทีนั่นเป็นเพราะต้องการจะแบกทีมคืนความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้โดยการรายงานของจากคณะของคลิปมีสปอร์ตฟุตบอล บอกว่าตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เล่นวัย 19 ปีรายนี้ถูกเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากคณะของทัพปีศาจแดงโดยมีชื่อของเรอัลมาดริดและก็อินเตอร์มิลานที่มีข่าวพัวพันในขณะนี้ซึ่งความกังวลใจยิ่งแผ่ซ่านในหมู่สาวกของเรดอาร์มี่เข้าไปอีกนะฮะเพราะว่านักเตะยังคงไม่ต่อสัญญาฉบับเดิมจนถึงมิถุนายนปี 2027 ไหนยังคงความท้าทายอาชีพที่ทางด้านของฝั่งแมนยูสองเขาจะอดเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าหากว่าท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถเป็นแชมป์ยูโรปาลีก 2024 ได้ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดมิดฟิลด์ชาวอังกฤษยืนยันแล้วว่าเมนูนั้นยังคงภักดีกับทางด้านของฝั่งแมนยูแบบที่ไม่กังวลใจเรื่องของสถานะของทีมที่สุ่มเสี่ยงหลุดวงโคจรชิงแชมป์สโมสรยุโรปในครั้งนี้เพราะเชื่อมั่นนะว่าโปรเจกต์ของเฮดโค้ชโรเบนอาโมริมที่มีเขาเป็นกระดูกสันหลังโดยเมนูเวลานี้กำลังรอการรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อภาพรวมผลงานซีซั่นปัจจุบัน 25 เกมรวมทุกรายการทำไปแล้วมากถึง 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยมีชื่อฐานะแชมป์คาราบาวคัพและก็ FA คัพมาแล้วในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าไม่ไปไหนนะครับเขาโฟกัสที่แมนยู 100% เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแก้ปัญหาเรื่องการจบสกอร์แมนยูเปิดทางในการคว้าตัวโอซิเมนเสริมเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูเองเปิดทางในการคว้าวิกเตอร์โอซิเมนนะฮะกองหน้าของนาโปลีที่ปัจจุบันค้าแข้งแบบยืมตัวกับทางด้านของกาลาตาสรายทว่าเองยังคงไม่มีการพูดคุยใดๆสำหรับแมนยูเองภายใต้การคุมทัพของบริเวณอาโมริมนั้นแสดงท่าทีชัดเจนบอกว่าพวกเขาต้องการจะเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่มาร่วมทัพในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังการจบสกอร์คือปัญหาใหญ่ของทีมในเวลานี้โดยที่ผ่านมาปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับดาวยิงหลายรายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิกเตอร์โอซิเมนหัวหอกนาโปลีที่ปัจจุบันค้าแข้งด้วยสัญญายืมตัวกับทางของกาลาตาสรายในขณะนี้โดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังเปิดเผยถึงสถานการณ์ของแมนยูกับโอซิเมนบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่พวกเขากำลังมองหาอยู่แต่ว่าถึงกระนั้นยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนในแง่ของการติดต่อหรือว่าการเจรจายังเร็วจนเกินไปที่แมนยูจะได้รู้นะว่าพวกเขาสามารถจ่ายเงินให้กับกองหน้าคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน และโอซิเมนเองก็จะมีราคาค่อนข้างจะแพงเช่นกันในแง่ของเงินเดือนในครั้งนี้ส่วนทีมทอล์กระบุเลยนะว่าเบรมดีแลฟนะฮะกองหน้าของอีสวิชทาวเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่แมนยูเองนั้นให้ความสนใจอย่างไรก็ตามเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เขาต้องการจะคว้าตัววัย 22 ปีรายนี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะมีค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1.78 พันล้านบาทรายนี้เช่นเดียวกันนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะถ้าได้มาก็เตรียมเฮได้เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้แรชฟอร์ดจัดโปรลดค่าจ้างเพื่อจะซบวิลล่าสิทธิ์ขาดในครั้งนี้เมื่องานนี้อยู่ๆพี่แกก็ติดใจนะฮะเมื่อมาคับแรชฟอร์ดกองหน้าของแอสตันวิลล่าได้เช่ายืมจากคณะของฝั่งแมนยูพร้อมอำนวยความสะดวกทุกทางเพื่อจะให้ได้ย้ายเป็นสิงห์ผงาดแบบสิทธิ์ขาดหนึ่งในนั้นก็คือการลดค่าจ้างลงมามากกว่า 50% โดยการรายงานข่าวจากคณะของแมนเชสเตอร์วินนิ่งนิวบอกว่าการโยกจากโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อตลาดหน้าหนาวของผู้เล่นวัย 10 ปีรายนี้เหมือนได้ปลุกชีวิตชีวาแก่ตัวของเขาเองเมื่อมีอิทธิพลต่อเกมรุกสิงห์ผงาดลงสนามไปทั้งสิ้น 11 เกมรวมทุกรายการทำไปแล้วมากถึง 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์โดยวิลล่าเองยังคงอยู่บนเส้นทางในการรอบก่อนรองแชมเปี้ยนลีกพบกับพนักของปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ FA คัพดวลกับคริสตัลพาเลซและก็อันดับบนตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษลุ้นท็อป 5 เพื่อจะการันตีลีกเฟสแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยฟ้าหลังฝนของดาวเตะดีกรีด็อกเตอร์ยังคงถูกเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลเรียกตัวนะฮะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้งเมื่อช่วงเดือนมีนาคมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าออกจากคณะของทัพปีศาจแดงโดยเขายังนั่งดีดลูกแก้วคิดตารางแก้วและการโยกสู่แอสตันวิลล่าแบบเกมกรรมสิทธิ์คือเรื่องที่ถูกต้องในแง่ของอาชีพการงานของเขาดังนั้นแรชฟอร์ดพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยจาก 3.25 แสนปอนด์นะฮะต่อสัปดาห์มาเหลือเพียงแค่ 1.5 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อจะรักษาเพดานค่าจ้างอย่างวิลล่าพาร์คในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วเจตนาของมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยจะถูกตอบสนองหรือไม่เพราะว่าวิลล่าเองก็ต้องหาเงินก้อนอีกประมาณ 40 ล้านปอนด์มาจ่ายเป็นออปชั่นในการซื้อขาดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แฟนผีจะว่ายังไงเมื่อทางด้านของกิกส์นะฮะตอบปมแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกภายในช่วง 3 ปีตามเป้าหมายที่ทางด้านของฝั่งเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์คำนวณเอาไว้เมื่องานนี้แฟนผีว่ายังไงนะครับเมื่อกิกส์ตอบปมแมนยูจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกภายในช่วงปี 2028 ตามเป้าหมายของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์โดยไบรอันกิกอดีตปีกทีมชาติเวลส์ตำนานนักเตะของฝั่งแมนยูสโมสรชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านของไทยรัฐสปอร์ตในการเคลียร์ริมเส้น Special and ไรอันกิกสัมภาษณ์สุด exclusive นักเตะระดับตำนานพรีเมียร์ลีกโดยหนึ่งในคำถามของสำคัญที่ไบรอันกิกในวัย 51 ปีถูกถามในครั้งนี้ก็คือแมนยูมีโอกาสจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่หลังจากที่เซอร์จิม แรดคลิฟฟ์เจ้าของร่วมคนปัจจุบันเคยบอกเอาไว้แล้วว่าอยากจะเห็นปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษภายในช่วงปี 2028 โดยแมนยูเองก็ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมานานกว่า 12 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่ทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกุนซือตำนานของแมนยูวางมือไปในปี 2013 ซึ่งเป็นสมัยสุดท้ายที่ไบรอัน กิกร่วมคว้าแชมป์ลีกกับปีศาจแดงด้วยแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของแมนยูยังคงห่างไกลกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยล่าสุดเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ 13 มีเพียงแค่ 37 แต้มจากทั้งหมด 30 นัดตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลห่างถึง 36 แต้มเลยทีเดียวส่วนด้านไบรอัน กิกก็ตอบถึงโอกาสที่แมนยูจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกภายในปี 2028 บอกว่าผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นนะแม้ว่าตอนนี้อาจจะดูเป็นไปได้ยากสักหน่อยแต่คุณไม่มีทางรู้หรอกนะว่าจะเป็นเช่นไรถ้าลองมองย้อนกลับไปเมื่อช่วง1 ปีที่แล้วคุณคงไม่คิดนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะ drop ลงมาได้เหมือนฤดูกาลนี้แต่นั้นถ้าภายใน 1-2 ปีคุณได้ผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นได้แม้ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่สามารถพูดได้ว่าเรานั้นมีลุ้นไหมแต่คุณก็ไม่มีทางรู้หรอกนะว่าจะเป็นเช่นไรถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ไบรอัน กิกนะฮะก็ฝากไว้ให้ลุ้นกันละกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านโดหมุนนะฮะเนื้อหอมหลายทีมสนใจหลังฟอร์มดีกับทางด้านของเบติสหลายทีมก็พร้อมจะปล่อยตัวนะโดยหลายทีมในลีกดังของยุโรปเองนั้นกำลังให้ความสนใจในการที่จะคว้าตัวเดอะหมุนนะฮะแอนโทนีหลังจากที่โชว์ฟอร์มดีกับทางด้านของเรอัลเบติสซึ่งทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้น ก็เล็งในเรื่องของค่าตัวนักเตะบราซิเลียนรายนี้เอาไว้ในครั้งนี้แล้วเป็นเช่นเดียวกันครับโดยทางด้านของฝั่งฟิชาเจสนะฮะสื่อดังในสเปนรายงานข่าวนะว่าอาร์เซนอลกำลังที่จะให้ความสนใจในตัวของเดอะมุนแอนโทนีปีกจอมเทคนิคแมนเชสเตอร์เด็ดซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำไปแล้วมากถึง 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นับตั้งแต่ปล่อยให้เรอัลเบติสยืมตัวไปเมื่อช่วง 6 เดือนนับตั้งแต่เดือนมกราคมนอกจากนี้แล้วแอตเลติโกมาดริดทีมจากลาลิกาสเปนรวมไปถึงทีมจากเซเรียอาที่ไม่ได้ระบุชื่อก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกก็ถูกเชื่อมโยงให้ความสนใจช่วงเดียวกันช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวจากแดนกระทิงดูเปิดเผยบอกว่าอาร์เซนอลพร้อมจะเดิมพันอย่างหนักกับแอนโทนีและต้องการจะเปิดการเจรจากับปีศาจแดงโดยให้ได้ไวที่สุดเพื่อจะตัดหน้าของเบติส อย่างไรก็ตามแมนยูต้องการจะขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ซึ่งทางด้านของ iPaper รายงานข่าวว่าทีมปีศาจแดงเองนั้นมั่นใจว่าจะได้เงินประมาณราว 40 ล้านปอนด์จากการขายแอนโทนีที่ซื้อมาจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแพงมากถึง 85 ล้านปอนด์ในยุคของเอริก เทนฮากโดยกุนซือคนก่อนและก็ยังคงมีสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนถึงปี 2027 ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยอีกนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะฮะกับเส้นทางการเลือกเดินของแอนโทนีเดอะมุนของเราและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ